1 นาทีหมดไปแล้ว 5 4 3 2เอาเลยค่ะ
อะไร
อ่ะสองสาวคะได้ร่วมเป็น
ลงนาม
งานซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ใช่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกครั้งนี้
รู้สึกไงบ้างลูก
ตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> แบบว่าเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสินค้าต่างๆในซีรีส์ก็ น่าจะทำได้ดีเพราะว่าเป็น period ด้วยแล้วก็สินค้า ต่างๆที่เอามาในซีนก็
เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็ใช้ชุดที่เรา fitting ใน
ใช่
ของ
อ่า
ค่ะ
ที่เราไอ้นี่ด้วยเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้เป็นชุดในซีนใน
เออ
อือหือ
ซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่บอกว่า
ใช่
ซีนไหนก็
งานอะไร
เออต้มดำแน่นอน
<laughs> อุบไว้ก่อน
<laughs> ว้าย
คุณพี่อย่าเผยหมดจ้า
ปกติเราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้วปะคะ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นฟีนมากกว่าค่ะฟีนจะชอบกินขนมไทยแล้วก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมันนวด
อืม อืม จ้ะ
อืม
ตัวหรือ
เลย
ประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้บ้างเพราะว่า
จ้ะ
ที่มัน
ปวดหลังปวดไหล่บ่อย
ผ่อนคลาย
ค่ะ
ใช
จากนักแสดง
่
ชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้เราเป็นเหมือน magnet ในการแบบดึงไปยัง inter fan หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบ
อืม
เราก็ใหม่
ค่ะ
มากๆกับ
ใหม่มากใช่
ทุกซีนอะหนูจะถามว่า อันนี้คือขนมอะไรคะอร่อย
ค่ะ
เออ
จังอันนี้คืออะไรคะก็จะแบบได้รับคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็
เออ ค่ะ เออ
ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่าง
อืม
เออ
นี้ค่ะเวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม enjoy ใช่
อืมไม่กี่
เบกกี้ซึมซับ
อืม
ยังครับเพราะว่าได้ปีนมันช่วยบอกว่าอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับ
อืม
เริ่ม
มากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
เออ เออ
อืม
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> ทุกซี
ทุกซีนที่
น
อ่ะ
เกิด
หรอ
ทุกซีน
ขึ้นใช่คือมันก็จะมีบ้างที่ฟินเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต้อง
เออ ค่ะ อืม
research กันเยอะมากๆ
อืม
กับราชาศัพท์แล้วก็สิ่งของที่ต้องเล่นต้องเอามาถวายต้อง
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าศักดิ์ในซีรีส์อะเขาจะเป็นท่านหญิง
อืม
อ่า
เลยแต่ว่าหนูจะเป็นคุณหญิงใช่ไหมคะ
เออ
ก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะคืออันนี้นะเขาใช้
ใช
อื่ม
ทำอันนี้ทำอันนี้คำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
ใช
มันรู้
่
เรา
สึกว้าวไหมฮะกับเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาการ
ว้าวว้าวมาก
ว้าวมาก
อืม
แล้วคือใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเวลาเราไปไหนสมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อยก็จะอยากกินอยากซื้อค่ะ
อืม
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ
โอ้
น่าตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
หวังว่าแล้วกันค่ะ หวังว่าของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้ให้แฟนๆเพราะว่าอยากให้แฟนๆได้เห็นได้รับชมความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
มีกำหนดมายังครับว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
เร็วๆนี้มาก
แต่ว่าถ่ายทำ
โอ้โห
ถ่ายทำไปครบยังครับ
ๆถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะ20กว่าคิว
ยี่ 20 คิว
อืม
20กว่าคิวแล้ว
ค่ะ
เหลืออีกเยอะไหมลูก
เหลือสี่
ก็
ก็เยอะอยู่
เยอะ
เยอะอยู่ <laughs> แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆอะลูก
เร็วๆนี้
ใช่แต่
เออ
มากๆค่ะ
พอตอนที่รู้slot on ก็เร็วๆนี้มากมากมากๆค่ะ
เออ
นี้อาจจะต้องถ่ายไป on ไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะถ่ายเสร็จก่อน
อ่า
สองสาวได้เช็ค feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ on ค่ะ อ๋อ <laughs> บางคนก็เออพี่ๆบางคนเขาก็ถามเกิดคำถามว่าโอเคฉันจะแปลไทยเป็นไทย
ว่า
เราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีหนึ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แปลยังไง
เออ
ค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
แต่จริงๆตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี
อืม
translate น่าจะต้องมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ เอองั้นเดี๋ยวเราฝากติดตามเรื่องนี้ละกันเนาะอีกสัก
เออ
ได้ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาเกี่ยว
อืมได้ค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เอ้ยเราช่วย
เอาหน่อย
เบ
กันเรา
เขาจะได้
กกี้เริ่มหนึ่งลูก
ช่วยกัน เออเราช่วยกัน
เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช
เริ่มหนึ่งเริ่
อ่า
่
มเลย
ใช่ ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลองดูด้วยนะกันนะคะก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
อ่าพี่สักหน่อยลูก
ค่ะก็
ช่วยกันผลัก
ใช่ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะพวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะก็กว่าจะได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็
ใช่
เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มากๆค่ะก็รอชมนะคะปิ่นภักดิ์ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้โห
วันนี้ วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหมคะอลังการ
แฟน support ทางการ
ค่ะ ซองผ้าป่าเหรอ
มีใครมีใคร
เออ
ยิ่งกว่า
ลองครับ
จึ้งนะ
ตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่ผู้กำกับว่าเบกกี้ไม่เข้าใจคำว่าซองผ้าป่าแน่
ค่ะ เออ
เราไม่เข้าใจจริง
แล้วเข้าใจยังครับ
เอ
เราไม่เข้าใจ
อ
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
จริง
น้องไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
เออ
คืออะไรนะ
มัน
คือเออเอา
คือเป็นการเอา
เอาละ
มันนี่มันนี่ลูกมัน
ยาก มัน
เงินเข้าวัด
นี่
นี่
เอ
อ่
ทำบุญในช่วงวัน
อ
า
เข้า
อ๋อ
ซองผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
พรรษา
ที่
แบบเขาจะ
อยู่ใน
เออ
เอาเงิน
ซอง
ใช
ใช่เอาเงิน่ในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช
แต่อันนี้มัน่ของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่ะตื่นเต้นไหมแบบมันมาใหญ่มาใหญ่โต
ตกใจค่ะ
ตกใจ
มาใหญ่
อยู่นะ
ตกใจ
มาก
เพราะว่าตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อืมอืม
เลย ไม่ได้คิดว่าจะแบบ
เออ
โอ้พอมาเห็นก็โอ้
ใช
เออ
ข่นาด <laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ยิงคำถามไปในด้อมไหมคะวาระอะไรครับพี่
แล้วทุกอัน
ใช่หนูถามบ่อยมาก
เออ เออ
แบบเออรู้ว่ามีของขวัญมาส่งว่าอันนี้โอกาสอะไรคะ
เออเออเออ
เออ
อีกอันนี้ของขวัญอะไรคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เขาบอก
มันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่ว่าเวลาเรามีงานหรืออะไรแฟนๆจะ support มันใหญ่กว่าเดิมทุกครั้งอย่างเงี้ย
เราไม่ลุ้นเลย
ไม่
ไม่ลุ้น
เนาะคือ
คาดหวัง
เราเซอร์ไพรส์ตลอด
จริงๆวันนี้ ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
อืม ใช
ตอนรู้ไหมว่า
แฟนๆ
่
แฟนๆมาตั้งแต่เช้ามา
คิดถึง
รู
เรา
เห็นแล้้ว
เห็นค่ะเห็นเขามาเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
ใช่มา เจ็ด
เปิด
แบบ
ใช่ตีสี่
กระทรวง
ใช่
เออ
พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้าเนี่ย
เออ ใช่ใช่
เหมือนทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กันอย่างนี้ไหม
อืม คู่กัน เนาะ
หรือเปล่า
จริงๆปีนี้เราไม่ค่อย
ใช่ปะ ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่า
ใช
ใช
แยกแยะแต่ว่าทุกค่นพยายาม support
่เพราะว่าอยู่ในกอง
อ่า
ในกองอยู่ในกองถ่ายค่ะช่วงต้นปีใช่
อืม ไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่
ฉะนั้นถ้า
ค่ะ
ค่ะ
มีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมคะ
รับไหวไหมนะก็ต้องรับ
มาเจอกันดีกว่า
เราอยากให้มาเจอกัน
อ๋ออยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยว่ะอ้า
เออ เออ
จริงไม่ได้รวมพลนาน
แสดงว่าเรา
ใช่ไม่ได้
แล้ว
แสดงว่าเราค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า
รวมพล
support ให้ของขวัญอย่างนี้ประมาณใช่ไหม
เออ ไม่ต้องเปย์ใหญ่ก็ได้
ห่วงไหม
จริงๆไม่เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมาคุยกันแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะ
เออ
ใช
ที่เราจะได้เจ่อเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่ายค่ะ
หรือวันนี้เป็นการเปเป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกหนู
อืม
ก็น่าจะมี
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แม้ว่าอะไรคือ น่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่
จ้ะไปที่ประเด็นนิดนึงนะละกันนะลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องพี่หมายเรื่องพี่ไม้
อ๋
อ่า
เออ
อ
ใครโดนโยงไปนะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> มีอะไรจะพูดบ้าง
บิวกินป่ะคะ
มันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูกเออ
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
ค่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไป
เออ
เรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืมอืม
อืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact จริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะมาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
อืม
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันกูเป็นห่วงหนูเหมือนกันว่าอยู่ดีไปทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
Yeah คือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน
เออ
friend group เดียวกันก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
กับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับ
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งไปเล่นไอสเกตด้วยกันเลยค่ะใช
อ่า อ่า
่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
maybe
ใช่แต่เป็นแบบ พี่ชายค่ะ
จ้ะมันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็นพีเบกกี้หรือว่าความจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่
จ้ะ
แฟน
แล้วค่ะ
เออ
คลับเขาก็จะรู้เนอะว่าอะไรมันคืออะไรเนาะ
กลัวกังวลไหมรู้ว่าจะมีการแบบ โยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดน ตำหนิโดนดราม่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
ตี อะไรประมาณเนี้ย
อืม
รวม
จริงๆจริงๆหนูว่าม
เนาะ
ต้องทำสิ่ง
ันเจออะไรแบบเนี้ยตลอด
ไม่ใช่ครับ
ใช่
เวลาอยู่แล้วแต่ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคือ
เออ
จ้ะ
อะไรใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารัก
ใช่
อืม
สำหรับพวกเรา
จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืม
เออ
แล้วหนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีปีกว่าแล้วเนาะ
เรา
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมและ sensitive กับ fake news ขนาดไหนครับสองสาว
อืม
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
เนาะ ไม่
อ่ะแต่ว่าทุก
อืม
ซีเรียส
คนคือเพื่อนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับก็
ฝากอีกสักนิดนึงหน่อยครับ
เออ
อ่ะฝากหนังฝากหนังหน่อย
ฝากผลงาน
อ๋อฝากตอนปีนี้ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะกับ
อ่ะฝาก
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสด้วยนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็หนังก็ on air ปีนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะทั้งปิ่นภักดิ์ทั้งยูเรนัสตั้งใจมากๆ พวกเราก็คือเข้าออกกองทุกๆวัน
อืม
เป็นว่าเล่นเลย
อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับเด็กๆ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
เก่ง
ะ
ครับ
ค่ะ
มากสาว
ถ่ายรูปก่อนนะ
แล้วหนู insert กับกล้องก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยไปทีละฝั่ง ค่อยๆไปเลย